รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 วันที่ 1 เมษายน 2567 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 ของนางสาวบุญญานันท์ นินสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ริเริ่มพัฒนาดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษากำหนดค่าเป้าหมาย และพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้วางแผนตรวจสอบทบทวน จัดทำพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ ทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพ 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ได้ริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดการเรียนการสอน รูปแบบเชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานบูรณาการกับ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีในการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ 1.4 การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนตรงตามหลักสูตรที่กำหนด ครูและนักเรียนมีการใช้สื่อนวัตกรรมบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามและการประเมินผลการใช้สื่อ และนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ได้นิเทศกำกับติดตาม และการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยการได้เริ่มพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีประกันคุณภาพภายใน อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นำผลไปใช้ในการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา บริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบและข้อบังคับ และบริหารงานบุคคล บริหารงานวิชาการ บริหารงานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการนักเรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ได้ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงานกิจกรรมนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาช่วยเหลือผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ติดตามและประเมินผลรายงานผลการดำเนินงานเพื่อปรับปรุงในลำดับต่อไป 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาค และได้รับทุนการศึกษาจากหน่วยงานภายในและภายนอก 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้กำหนดกลยุทธ์นินสิริโมเดล ในการพัฒนาสถานศึกษา 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ได้บริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายโดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ได้บริหารการเปลี่ยนแปลงสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมโดยการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ได้จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา รอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ได้นำความรู้ ทักษะ นวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และจัดการศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน มีการติดตามวัดและประเมินผลและมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญต่อไป องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ได้ดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม วัดและประเมินผล โดยร่วมมือกับเครือข่ายในทุกภาคส่วน เพื่อจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศและเป็นมืออาชีพ ได้รับมอบหมายงานจากผู้บังคับบัญชาจนเกิดผลสำเร็จในเชิงประจักษ์ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ดำเนินกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เพื่อแสดงออกต่อความจงรักภักดีต่อสถาบัน และบริหารสถานศึกษายึดหลักธรรมาภิบาล และยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพตน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาดังนี้ กลยุทธ์การบริหารแบบมีส่วนร่วมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุกสู่คุณภาพผู้เรียน ของโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศด้วยนวัตกรรมนินซิริโมเดล จากผลการดำเนินงานทั้ง 3 องค์ประกอบ ภายใต้กลยุทธ์การบริหารแบบมีส่วนร่วมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุกสู่คุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ ด้วยนวัตกรรมนินซิริโมเดล ส่งผลดังนี้
ผลงานด้านผู้บริหาร รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลเหรียญทองรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านบริหารจัดการ รางวัล Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษาระดับคุณภาพดีเยี่ยม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี 2567